สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ซี อาร์ ให้ดูนะครับ <coughs> เพื่อนไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ไม่ได้แคสมาหลายวันนะครับ ผมขอโทษด้วย <coughs> มันมันแจกของนะครับ มันจะแจกปืนนี้นะครับ นี่ครับ แจกแรงอยู่ ยิงประมาณสามนัดตายครับ เล่นนี้เลย มันผีนี่หว่าไม่ชอบเลย <coughs> สงคราม มา เล่นเลย
Okay, let's go. Round start. Double kill.
โอ้ยแหลกแหลกแหลก ไอ้มองไม่เห็นกู โดนกูยิงตายดิสัส โอ้ใครยิงกูยิงกู ยิงกูทำไม พ่อมันจะนักยิงไอ้สัสยิงกูไม่ตายยังจะยิงกูอีก ฟักยู อุ้ย แหลกอ่ะโอ้แหลกโอ้ย ไม่มันเลยโอ้ แหลกงี้ใครไปเล่นมันวะ อย่าแหลกดิเออ เสียงใครวะ หาตัวครับ ไหน เมื่อกี้มึงยิงกูเหรอไอ้สัตว์นี่แน่ คนแวบๆฟับ ดูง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 ไอ้ตายห่าเลย ฆ่าสามตายสอง <laughs> ทุเรศว่ะ เฮ้ยใครวะ เมื่อกี้เห็นแวบๆปลูดพกลูดเลยพกลูด โหดไม่โหดอ่ะ เล่นบาเลตมั่งครับ เอ้า อะไรเงี้ยจบเกมเร็วจังนะ ผมมาแคสเกมนะครับ กลัวแบบจะไม่มีคนติดตามจะลง ไงอ่ะ คนติดตามก็ยังน้อยอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่ มาแคสให้มีคนติดตามเยอะๆไง ครับผม มีรหัสหนึ่งจะขายครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมแคปรูปภาพให้ดู ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อ ไลน์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับอย่าลืม กด ติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ